นะครับพี่น้องมาเบิง คูโบต้า L สี่สิบ ครับสู้กันกับเงามะพร้าว เบิง สิได้บ่ครับนี่เงามะพร้าวกันใหญ่เติบอยู่เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะมัน สามสิบห้าเส้นสี่สิบเส้นครับ เอาลองเบิงคูโบต้าติดเขียวลุย เอา วันนี้เอาผานโกยนะครับ เอาเจาะเงามันก่อน เอา สิสู้ได้บ่ นะครับผมสี่สิบนะครับ สู้กับเงามะพร้าวนี่แหละครับที่งัดตัวนี้ออก
เสียบให้ลงมา
เฮ็ดแต่งเฮ็ดบังเกอร์ครับผมหลุมหลบภัย <laughs> บ้านติดชายแดนครับไทยเขมร ครับเฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับผม เพื่อมีหยังขึ้นมากับพ่อได้มีหม่องหลบครับ เพราะว่าหม่องที่อยู่นี่ก็คือ รัศมีนี่ บวิดปืนใหญ่ครับ เอาอึ๊บ เอา สู้ได้บ่ เอา เฮ้ยสี่สิบ <laughs> ดับจอย เอาครับ
ก็สิขาดอยู่ว่ะ
สี่สิบเลนครับ
ต้นสูงเอาสูงสูงก็สิขาดอยู่
นี่แหละครับ นี่ครับคุณพ่อประพันธ์ลุงดินดำขำดีนะครับคุ้มอยู่ครับ เอา เอา ขุดทั้งพี่ที่ไปไล่ไหนต่อบ่ดีพื้นที่มันแคบครับพื้นที่จำกัดครับ มัน หมุนตัวยากเอาอึบ เอา เออเอา โยกแล้วครับโยกแล้วโยกแล้ว จะว่า โยกนิดเดียว เอาอึบอึบเอา เบิ่งกันนะ สี่สิบนี่ไหวบ่ เอาเอาสิเรียนสูตรได้เป็นสูตรถากไปถากมามันขาดบ่ เอาเอา <laughs> เอา ทิดเขียวครับผมลุยกับเงาเผาเศร้านี่ ครับ เอ๊บเอาถากเอา ถากเอาไปเลย เอาไปไหน สู้กันไหนบ่ เอา เอา ฮึบ โอ้โห แน่นอนนะครับหากบอกแน่นอนครับ หักข้อเลยครับ เอา หักข้อเอา สุดท้ายถากข้อเขาตัดข้อครับนั่น ก็เสียวเงาคือจะบ่ออกครับ งัดบ่ขึ้นแน่นอน ว่าห้าวข้าวเหนียวเด้อ เอา ตัดข้อเอาครับผม เชื่อว่าตัดข้อเอา ขาดครับ ว่างัดเงาคือสิบ่ได้หรอก แอล สี่ศูนย์ เด่นครับเงาข้าว อืด อ๋อ ลุยเบิ้ง อ๋อ อ๋อสีคุ้มงัด <laughs> ขึ้นบ่ ใช้สี ถากเงาครับให้มันต่ำๆครับ ครับ ครับผม เพื่อปรับที่ครับผมนั่นคุณพ่อประพันธ์นะครับผมสิปรับที่เพื่อสิเฮ็ดเบิร์มครับผมเฮ็ด บังเกอร์ หลบภัยหามีเกิดการปะทะกันระหว่างไทยเขมรครับผมก็จะได้พ่อมีหม่องหลบนะผมว่ารัศมีหม่องนี้นี่หม่องอยู่นี่คือมันบ่วิดนะ บ่วิดปืนใหญ่เขาก็เฮ็ดไว้ไปซั่นล่ะครับใส่บ่ใส่บ่ได้ใส่ก็ สร้างมัน แต่ว่าเฮ็ดไว้ก่อน ครับผม พอดีเงาพร้าวเงาหยังนี่ก็จะได้งัดออกครับผม นี่ครับถากเงาแล้ว ก็คืองัดตอไปเลยนะครับก็คือถากเอาครับผมปาดข้อเอา ตัดข้อมันเอา นะครับผมพอจะได้เกียร์ดิน แปลงดินครับผม อ๋อ ต่อผ้าสู่ครับ แอล สี่สิบ โคโบต้า ครับผมห้าหน้าห้าหลังเอา โชเฟอร์ทิศเขียว อันนี้ก็สิปั๊บดินนะครับผมนี่เออ เอาตี เนี่ยครับผมงัดบ่ได้ก็ ตัดคอเอาแล้ว เออ แต่งพื้นที่ครับผม ปรับให้พื้นเฮ็ดพื้นมัน เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดขาเฮ็ด หลังคา